ตัดปุ๊บพองทันทีเลย อยากจะให้รีบเพิ่มค่าบริการกระสอบละหกร้อยบาทค่ะพี่พี่ท่านใดต้องการให้รีบเพิ่มค่าบริการกระสอบละหกร้อยบาทค่ะ ลูกค้า TikTok เสียงชัดไหมอ่ะ มาแล้วยังอ่ะ มาแล้วใช่ไหมมันยังไม่ขึ้นพี่มองไม่เห็นลูกค้า TikTok นะคะท่านใดที่ต้องการสั่งสินค้านะคะพี่ add แอปเขียวได้เลยนะคะแอปเขียวจะอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะพี่ค่ะ ใช่ใช่แอปเขียวไลน์ <laughs> เออเยี่ยมค่ะเรพี่ รหัส เอ เจ เจ็ดศูนย์จ้า เอ เจ เจ็ดศูนย์นะ เยี่ยมยีนค่ะเรยีนค่ะกระสอบ (ญี่ปุ่น) หนึ่งร้อยกิโลหนูไม่แน่ใจนะตอนนี้เสียงชัดหรือเปล่า มัน เสียงชัดอยู่นะพี่นะเสียงชัดอยู่เนาะ เพิ่งจะขึ้นโอเคอ่ะได้ยังอ่ะ มาไหมเสียงมาไหมพี่ โอเคอ่ะได้ยังอ่ะมันเป็นเหมือนแบบซ่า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 มากเลยอ่ะซ่าซ่าซ่ามากตอนนี้ โอเคอ่ะพี่แป๊บนึงนะคะชัดอยู่ไหม ซ่าซ่าซ่าโอเคมาละจัดไปจ้ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะลูกค้าทางทาง TikTok สั่งสินค้าทางแอปเขียวนะ ลูกค้าทางเพจเฟซบุ๊กได้ทั้งไลน์หรือทางเพจเฟซบุ๊กเลยนี่เลยที่จ่ายเอ เจ เจ็ดศูนย์นะคะกระสอบใหญ่หนึ่งร้อยกิโลพี่กระสอบเบอร์หนึ่งเกรดเอนะคะเบอร์หนึ่งเกรดเอค่ะพี่ขาใครรับรีวิวสองได้เลยส่งฟรีนะใครอยากได้สอบใหม่ทักแชทแจ้งน้องแอดมินนะคะลูกค้าสอบถามโอ้ยเจ๊เลยอ่ะโอ้ยนั่นลูกค้าสอบถามเยอะมากค่ะเยอะมากๆเลยแล้วไม่มีเวลามาเปิดเลยพี่นี่คือครั้งแรกตัวแรกก็เป็นงาน deadstock แล้วอ่ะเนี่ยลูกค้าหลายคนบอกว่าเออไม่มั่นใจกระสอบกระสอบเออ กลัวไซส์เล็กอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะก็ไม่ได้เล็กนะพี่นะเนี่ยหนูเปิดให้ดูเลยนะนี่ก็ไม่ได้เล็กนะคะไซส์นะแล้วเป็นงาน deadstock ของใหม่มือหนึ่งด้วย Go Japan ค่ะพี่ แบรนด์ดีเลยค่ะแบรนด์ดีเลยงานใหม่มือหนึ่งด้วยค่ะเอาพี่ออยถ้าเราจะแขวนอะไรมาเนี่ยเนี่ยเสียดายนะฝุ่นฝุ่นใช้อยู่อ่ะ ก็จะมีเอี๊ยมแล้วก็เดรสนะพี่นะรวมกันรวมกันในกระสอบมีเอี๊ยมแล้วก็เดรสรวมกันในกระสอบนะคะ อ๋อตัวเขียวใช่ไหม อ๋อเออไม่เป็นไรอ่ะวางกัน โอ้ยเนี่ยน่ารักเลยอ่ะบางตัวมันก็เป็นเหมือน jumpsuit bodysuit อ่ะเนี่ยพี่ jumpsuit bodysuit อ่ะนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวแขวนให้ดูขออนุญาตแขวนเป็นไม่แขวนกางเกงนะคะอาจจะเห็นหูหูอ่ะกางเกงนิดนึงนะพี่นะพอดีไม่แขวนเสื้อน้องน้องใช้อยู่ งานดีมากเลยอ่ะ งานดีมากเลย ใช่ก็คือมีเอี๊ยมแล้วก็มีมีเดรสรวมกันซึ่งถามว่า ใช่งานงาน (ญี่ปุ่น) อ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยแยกไม่ค่อยแยกแบบว่าอันนี้กระสอบเดรสอันนี้กระสอบเอี๊ยมอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยแยกเพราะเหมือนกับงานมันมันค่อนข้างมีน้อยแล้วก็ นานกว่าจะรวมได้ประมาณนั้นนะคะแต่งานดีมากเลยอ่ะผ้าสะอาดมากเลยพี่ผ้าสะอาดมากเลยอ่ะดิเนี่ยบางตัวนะพี่รางกระดุมเนี้ยเนี่ยยังไม่เจาะเลยซึ่งดูรู้เลยว่ามันเป็นงานใหม่ค่ะเนี่ยเนี่ยที่เราไม่ได้ใส่ให้เนี่ยเพราะว่ารางเขายังไม่ได้เจาะมาคือมันยังเป็นงานใหม่อยู่เลยอ่ะมันเป็นงานใหม่อยู่เลยอ่ะพี่โอ้สวยนะลูกค้าส่งรีวิวมาเยอะมากเลยค่ะว่าแบบเปิดแล้วงานสวยมากงานแบบโอเคมากเลยอะไรเงี้ยแต่เราอะไม่ได้เปิดเลยเพราะว่ารอบก่อนมาก็คือหมดหมดนะคะรอบนี้ลูกค้าก็ถามไปเยอะก็เลยบอกว่าอ่ะพี่เดี๋ยวถ้ามันยังมีว่างอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดรีวิวให้นะคะคือลูกค้าที่ไม่เคยเล่นงานตัวเนี้ยลูกค้าที่แบบว่าเล่นงานอเมริกาอะไรเงี้ยเขาก็จะกลัวกลัวว่ามันจะติดไซส์เล็กไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกลัวใช่มันไม่เล็กเลยมันเป็นไซส์ปกติเลยแล้วงานมันใหม่มากงานมันใหม่มากพี่มันเป็นแฟชั่นอะมันเป็นแฟชั่นอะเนี่ยกูว่ามันสวยกว่างานงานอเมริกาอีกอะนะเออสวยกว่าอีกสวยกว่างานอเมริกาอีกแล้วราคาพอกันเลยนะราคาพอกันเลยจริงแต่งานอเมริกาแค่สิบห้ากิโลนะใช่ไม่ถึงร้อยตัวหกสิบเจ็ดสิบตัวแต่อันนี้ร้อยกิโลอืมสวยอะสวยมากเลย เออสวยมากเลยอ่ะดูดิอ่ะอาจจะเห็นหูกางเกงหูไม่แขวนกางเกงนิดนึงนะพี่นะปกติไม่แขวนเสื้อน้องเอาไปใช้อยู่สวยมากเลยพี่สวยมากเลยโอเคอ่ะคือในแต่ละกระสอบจะตอบไม่ได้นะคะว่าเอี๊ยมจะออกกี่เปอร์เซ็นต์เดรสจะออกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้ป้าย จี ยู ค่ะพี่ อ่าคือมันจะเป็นแบบกางเกงเอวสูงอะกางเกงเอวสูงขากระบอกอะแล้วแล้วมีสายเอี๊ยมสายที่พี่ถอดได้แล้วมันมีกระดุมนะเนี่ยมีกระดุมนะอ่าวันไหนที่อยากใส่อยากใส่เป็นคูลอตอย่างเงี้ยสบายเลยค่ะรถเลยค่ะเออเพราะว่าเนี่ยมันก็เลยน่าจะเป็นงานแบบอันแบบเดียวกันใช่เป็นงานใหม่มือหนึ่งอะเนี่ยผ้าสะอาดเลยอะผ้าสะอาดมากพี่ผ้าสะอาดมากเลยอะดูดิสะอาดมาก เนี่ยตั้งแต่เข้ามานะคะนี่นี่คือนี่คือครั้งแรกเลยที่ได้เปิดเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลามาก็หมดทุกรอบเลยค่ะหมดตลอดเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้เปิดรีวิวเลยค่ะพี่แต่ลูกค้าที่ซื้อไปประจำชอบมากค่ะพี่ชอบมากเลยเนี่ยลูกค้าใหม่ๆหลายท่านที่เขาเล่นงานอเมริกาอยู่อะพอบูแนะนำงานญี่ปุ่นมาที่เขากลัวเขากลัวแบบเออเดี๋ยวกลัวจะติดไซส์เล็กกลัวอะไรอย่างเงี้ยกูก็แบบว่าพี่เดี๋ยวนะวันไหนว่างนะถึงมาเปิดรีวิวให้โอ้สวยมากอะ โอ้นั่นน่ะสิพี่มันสวยมากเลยงานใหม่มากเลยเนาะโอ้ดูดิงานคือผ้าแบบสะอาดมากพี่สะอาดมากแล้วน่ารักมากด้วยคือมันเป็นงานไม่เอาเลยมันเป็นงานแฟชั่นงานแบบแฟชั่นสมัยใหม่เลยอะอันนะตัวนี้อะไรอ่ะน่ารักเออน่ารักตะมุตะมิป่ะเออเฮ้ยดูดิสวยอะแบบผูกอืมใส่หุ่นด้วยนะ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นยีนไงโอ้ยสวยมากสีเข้มมากโอ้ สวยมากเลยดิเข้มมากเลยพี่เข้มมากเลยสวยมากเลยอะ อืมเข้มสวยวันนี้ใจเราได้เปิดอะ โอเคอ๋อเท่อะแล้วคนใหม่เลยพี่เนาะใหม่มากอะใหม่เลยอะ ป้ายอะไรเนี่ยคือแบรนด์มันจะอยู่ด้านไหน แท็กมันอยู่ด้านไหนใช่เราไม่ได้ดูเลย นี่โอ้ย forever จ้าเป็นไงใหม่กริบเลยสวยเช้งวับเลยจ้ะ โอ้คือมันรวมกันหมดเลยไงรวมกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อนนะพี่จ๋าขออนุญาตใช้ไม้แขวนกางเกงเลยก่อนโอ้ยรักค่ะสวยงามดูดีใครชอบนะคะทักแชทมาเลย ใครอยากได้กระสอบใหม่พี่แจ้งแอดมินนะแล้วทักแชทมาเลยพี่ทักมาเลยสวยมากจริงอ่ะดูดิคือตัวนี้มันจะเป็นเอียมยีนค่ะเดรสยีนนะคะรหัส เอ เจ เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นงานญี่ปุ่นที่คือเราก็ตอบไม่ได้นะในแต่ละกระสอบอะว่ามันจะออกเป็นเอี๊ยมหรือเดรสอะไรมากกว่ากันนะคะคืองานเนี่ยอ่านกระสอบมาจากโรงงานฟูจิยาม่าเลยที่มาแบบไหนหนูขายแบบนั้นนะคะ original เดิมๆเลยที่สามารถแบบไหนคือขายแบบนั้นการเปิดคัดขายยกกระสอบเดิมๆเลยนะคะและหนึ่งร้อยกิโลด้วยจำนวนเดี๋ยวนับให้ว่าได้ประมาณกี่ตัวจำนวนนับให้นับรวมนะคะไม่ได้นับแยกนะว่าเอี๊ยมกี่ตัวเดรสตัวนี่นะนับรวมกันนะคะโอ้ยโอ้ยพี่โอ้ยงานเป็นแขกก็มานั่นอย่างสวยเลยอะ เออ นั่น น่าจะเป็นในในแชทที่เราที่พี่ปูส่งไปให้ลูกค้าจะมารับหน้าร้านสองช็อปสองกระสอบ อุ้ยสวยอ่ะ สวยมากพี่ นี่ในวินเทจก็จัดว่าได้เยอะอยู่นะแป๊บนึงนะคะน้องออยดูลูกค้าหน้าร้านที่ร้านจะไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะโอนค่าสินค้านะพี่นะส่วนค่าส่งที่จ่ายกับส่งรับสินค้าได้เลยเรามีหน้าร้านมีตัวตนชัดเจนนะคะ ตอนนี้งานวินเทจพี่สไตล์วินเทจ สไตล์วินเทจค่ะราคาอยู่ที่ไหนนะคะพี่คะใช่ใช่เออตามนั้นเลยที่ปุ๊บพิมพ์ในกลุ่ม ราคาอยู่ที่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ พี่พี่ท่านใดต้องการให้รีดค่าบริการในการรีดกระสอบละหกร้อยบาทนะคะส่วนพี่พี่ท่านใดที่รับรีวิวกระสอบนี้ส่งให้ฟรีแล้วถ้าอยากจะให้รีดเพิ่มด้วยพี่ก็บอกน้องแอดมินได้เลยนะว่ารีดด้วยจ้าเออทำไมราคามันไม่ขึ้นล่ะสักครู่นะพี่ เดี๋ยวหนูพิมพ์ใหม่แป๊บนึงนะพี่นะมันไม่ขึ้นอ่ะ อ่าคุ้มค่ามากค่ะราคาถูกกว่างานกระสอบ ยู เอส อีกอะ งาน ยู เอส อะสี่สิบห้ากิโลอะสี่สิบห้ากิโลราคาเท่ากันเลยอะแต่อันเนี้ยราคาเท่ากันเลยเป็นร้อยโลอะโอ้แล้วพี่ได้งานญี่ปุ่นด้วยอะงาน ซี เค อะแบรนด์ก็แจ่มนะคาบินไทยนะคะนะแบรนด์ก็แจ่มเลยนะพี่งาน ซี เค ไม่ได้งานวินเทจนะคะคล้ายๆแบบชุดน้องหมีอะขากระบอกอะงานวินเทจอะ เขาไม่ได้ระบุนะคะพี่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงนะมันรวมกันในกระสอบนะคะแล้วก็ในแต่ละกระสอบเนี่ยก็จะตอบไม่ได้นะคะพี่ค่ะว่าเดรสกี่เปอร์เซ็นต์เอี๊ยมกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็แล้วแต่กระสอบนะคะ แล้วแต่กระสอบเลย อันนี้เป็นเอี๊ยมขาสั้นอ่ามันก็รวมกันนะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆกระสอบก็ร้อยโลนะพี่ รับเพื่อนด้วยนะคะได้ค่ะพี่สักครู่หนึ่งนะพี่สักครู่หนึ่งนะคะสั่งสินค้านะพี่นะลูกค้า TikTok ทักแอปเขียวได้เลยนะคะทักแอปเขียวได้เลยหนูจะใส่เอาไว้ให้อยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะคะลูกค้า TikTok นะส่วนลูกค้าทางเพจเฟซบุ๊กนะคะก็สั่งได้ทั้งทาง ไลน์แล้วก็ทางกล่องข้อความของเพจเฟซบุ๊กได้เลยพี่ค่ะมันเป็นเงาสะท้อนนิดนึงนะพอดีลูกค้าจอดหน้าร้านแป๊บเดียวลูกค้าขึ้นของแป๊บเดียวก็เสร็จละ อ่ะเรามีหน้าร้านมีตัวตนชัดเจนนะคะไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางค่ะพี่ค่ะโอนค่าสินค้านะโอ้ยสีก็เข้มเลยอ่ะพี่สีเข้มมากเลยอ่ะพี่เข้มมากสวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยเนาะ เนี่ยไม่ได้เปิดเลยและนี่ก็คือครั้งแรกที่เปิดตู้รอบที่แล้วก็หมดค่ะตู้รอบที่แล้วก็หมดแล้วก็ตู้รอบนี้นี่แบบภาวนามากเลยนะพี่อืมต้องมีเหลือให้ฉันสักกระสอบนะฉันจะเปิดให้ลูกค้าเห็นนั่น เออตัวนี้โอ๊ยน่ารักน่ารักพี่สไตล์แบบสไตล์ขาดเดิมๆที่สำคัญคือสียีนเข้มค่ะสียีนเข้มชอบมากอ่ะ ตัวนี้แต่ละตัวไม่สวยตัวนี้ก็เป็นแนววินเทจพี่ตัวนี้ก็เป็นแนววินเทจนะคะมันจะเป็นเงาเงากระจกนะพี่นะเงากระจกนะแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวพอลูกค้าออกก็ ไอ้นี่ค่ะ มันเป็นเงากระจกสะท้อนแป๊บนึงค่ะ แต่มันก็ยังเป็นเห็นเห็นที่เป็นเส้นนี้มันเป็นเงากระจกนะพี่นะ อ่าพี่พี่ดำ รถอะมันเป็นเงากระจกอะตู้อะเนี่ยมันเป็นมันเป็นเงาอะจอดก่อนได้ปะ รถอะมันเป็นเส้นนั่นอะมันเป็นเส้นเงากระจกอะ หรือไม่ก็ปิดอันนี้ลงก็ได้บานเนี้ยปิดอ่ามันเนี่ยมันเป็นเส้นไหนไหมนั่นน่ะ เอาปิดบานนี้ลงก็ได้ ปิดบานนี้ลงสักครึ่งหนึ่งอะ ดูต่อจ้าอ่านี่โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นกระดุมมุกโอเคไม่ไม่เป็นเงาละตัวนี้เป็นกระดุมมุกพี่เดรสกระดุมมุกหายละเดรสกระดุมมุกพี่โคตรสวย อ่ะสวยมากเป็นเดรสยาวนะเดรสยาวกระดุมมุกนะ น่ารักเลยอ่ะสีเข้มผ้าสะอาดและที่สำคัญมันเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งเกรดเออะราคาเนี้ยเท่ากับงานกระสอบอเมริกาเลยอะแต่กระสอบอเมริกาแค่สี่สิบห้ากิโลอะแต่อันเนี้ยพี่ได้กระสอบร้อยโลเลยอะคุ้มเลยอะพี่ดูดิสไตล์ขาดเดิมๆอะคือไม่ต้องไปซื้อคัดเขาตัวละเท่าไหร่เดรสเอ่อเอี้ยมเอี้ยมปกติตัวร้อยนะร้อยร้อยยี่สิบเลยนะที่เขาเปิดคัดกันอะร้อยร้อยยี่สิบถ้าสมมติพี่ซื้อ ถ้าพี่ซื้อสามสิบตัวเท่าไหร่ละโอ้ยได้ราคากระสอบนี้ทั้งลูกแล้วอะเออแบบนี้คุ้มกว่าอีกพี่เนี่ยเอาไปคัดแยกได้หมดเลยลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อเยอะนะคะมากกว่าห้ากระสอบอยากได้ราคาส่งทักแชทมาได้เลย สวยมากอะโอ้สวยมากจริงๆอะพี่ดูดิแล้วคือผ้ามันสะอาดเนี่ยผ้ามันสะอาดแล้วสีมันเข้มอะเนาะสะอาดแล้วสีมันเข้มมากเลยอะรหัส เอ เจ เจ็ดสิบ นะคะเข้มสวยแจ่ม ขอหันหน้าหลังเลย ตัวนี้จะขอเป็นทองเหลืองค่ะน่าจะเป็นงานวินเทจ อืมแล้วเป็นขาใหญ่ด้วยอ่ะเป็นขาใหญ่ด้วยอ่ะสวยมากเลย จะไปเอาหน้าร้านได้เลยจ้ะพี่จ๋าน่าน่ารักน่ารักน่ารัก พี่ดำมันมืดไปเปล่าไม่มืดใช่ไหมโอเค ใครอยากได้กระสอบลูกใหม่ที่ทักแชทมานะทักแชทมานะคะ ความสวยอะความสวยความสวยมากจริง ความสวยความสะอาดแล้วก็ความใหม่ค่ะพี่ตัวนี้ยี่ห้อกูดฟอร์ค่ะผ้าใหม่มากอะคืองานกระสอบเบอร์หนึ่งจริงอะงานมันแทบจะมีตำหนิเลยอะนี่เป็นเดรสแบบจำพี่จ๋าอุ้ย สวยงามแท้ มันเป็นยีนหมดอะ แค่ขนาดสีขาวยังสวยเลยอะดิขนาดสีขาวนะพี่ดิ ยังสวยเลยอะแล้วตัวนี้น่ารักจังเลยอะ น่ารักอะ ลูกไม้เลยนะแต่ลูกไม้แต่ลูกไม้อ่าไม่ตัดเลยจ๋าเอ้ย นี่แบรนด์ดังๆนะคะ กระสอบไม้แคปมาเลยพี่หนูบอกก่อนเลยว่าของสวย วันนี้ไม่ได้เปิดเลยพอเปิดแล้วก็ชอบค่ะชอบชอบ ไว้กันไหนที่แบบยังมีกระสอบว่างอยู่นะคะแล้วยังไม่เคยเปิดรีวิวนะเดี๋ยวผมเปิดให้นะ อันนี้น่ารักดี นี่นะ โอ้ตัวนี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 ้ต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลยเพราะว่าจับแล้วผ้ามันแปลกอ่ะเอ็นเป็นดาโอ้ เพราะว่าจับแล้วผ้ามันแปลกอ่าว่าแล้วเออโหเขาสวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมือสั่นแล้ว โอ้ยอุ้มพี่มันไม่ได้ผลิตแล้วนะ เออมันจะใส่ละคร เออใส่ใส่เร็ว มันนั่นใช่มันแน่นมาก มันแบบว่าเหมือนพอดีเป๊กจะล่องกระดุมอ่ะเอาแค่นั้นก่อนเอาแค่นั้นก่อนเอาแค่นั้นก่อนใส่ได้ได้ได้มันแน่นเอ็นค่ะพี่ผ้าอย่างสวยแล้วทำเป็นเป็นอ่าเอี้ยมเอี้ยมทรงช่างเอี้ยมทรงช่าง มันเป็นเงากระจกสะท้อนอีกละ เดี๋ยวเอาประตูลงประตูหน้าเอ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 าไอ้ใช่ใช่เอาไอ้ไอ้ไม้ไม้ค้ำเอ้ยจ้าจ้า เหล็กออก ระวังเด้อ ออกไปด้านนอกเลยพี่ดูเอ็ดวินเอ็ดวินอย่างสวยเลยค่ะ ให้ก็ออกให้ได้ อ่ะบีลงมาเลย โอเคอ่ะไม่เห็นเงาสะท้อนแล้วดีใจด้วยนะคะความที่อยากให้ลูกค้าเห็นชัดๆของงานค่ะเอเวนค่ะเพราะค่ะพี่ตอนนี้แบบทำเป็นเนื้อทรงช่างด้วยค่ะพี่ค่ะแจ่มมาก อ่ะงานวินเทจออกดีนะเนี่ย นี่เยี่ยมสั้นนะคะงานเดิมนะพี่ดูไปขายได้เลยเดิมๆเลยค่ะพี่อ่ะแฟชั่นแม่เสือสาวก็มาจ้ะ เออเป็นไงล่ะตัวนี้อะไรเนี่ยแบรนด์เบอร์ไม่สนใจเลยสีโคตรเข้มเลยอ่ะเข้มมากพี่สุดๆเข้มสุดๆเลย อ่ะหมักลุกค่ะบางตัวติดข้างหนึ่งพี่ต้องขออภัยนะคะเพราะบางอันเนี่ยมันแน่นมันแน่นมันแน่นมากเราที่จะไปเอ่อเรื่องอะไรไปดันทุลังมันอ่ะเดี๋ยวมันจะเสียรูปทรงนะคะ สีอะสีมันเข้มอะสีเข้มจริงๆอะพี่นั่นดิสียินเข้มมากแล้วผ้าสะอาดมากเลยอะผ้าสะอาดผ้าใหม่มากพี่ อืมแบบเป็นกางเกงแล้วก็สามารถที่จะถอดกระดุมได้นะไม่ต้องพูดถึงเลย จี ยู Uniqlo มีแน่นอนค่ะ เอ็น ซี เค มีเลยอะเออแต่คือไม่ได้ดูป้ายข้างไงใช่ป้ายข้างไม่ได้ดูไงเพราะมันอยู่ข้างในไงแล้วคือบางตัวรางกระดุมยังไม่เจาะเลย ความแบบใหม่จริงๆอะ เอาแค่นี้ก่อนพี่นะ นี่นะคะที่จะไปใส่เอาเนาะความมันใหม่จริงๆอะพี่ดูดิความใหม่มากบางอันไม่เจาะรูมาเลยอะค่ะก็บอกใหญ่พี่น้องหมีน่ารัก สะอาดมากกระสอบเบอร์หนึ่งอะ สมคำล่ำลือที่ลูกค้าบอกว่าเปิดมาแล้วสวยมากเลยพี่อยู่ในเปย์อะอ่ะ ลูกฟูกด้วยหายากโคตรลูกฟูกนี่หายากมากค่ะตอนนี้แทบจะไม่มีกระสอบเข้าเลย นี่ความน่ารักเนาะพี่เนาะความน่ารักรีบจัดเลยพี่จ๋ารีบทักแชทมาได้เลยรหัส เอฟ เจ เจ็ดสิบ นะคะ เอฟ เจ เจ็ดสิบ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะตัวนี้ detail ดีนะตัวนี้เขาทำ detail แบบว่าเราสามารถใส่เองก็ได้หรือเราจะถอดออกนี่นะเขามีกระดุมให้ถอดออกแล้วใส่เป็นกางเกงตัวเดียวก็ได้อ่า detail ดีมากเลยค่ะ จี ยู นะคะ จี ยู ลูกค้าท่านใดที่ต้องการมาหน้าร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะพี่ รถค่ะโอเคอ่ะ จี ยู อ่ะตัวนี้งานใหม่มากเลยพี่ จี ยู ตัวนี้งานใหม่มากอยากจะให้รีบเพิ่มที่บอกน้องแอดมินนะว่ารีบด้วยค่าบริการกระสอบละหกร้อยบาทเท่านั้นเองที่ไปถึงก็ไม่เสียเวลาในการทำของทำท่าค่ะขายได้เลยนี่ไม่ได้ขึ้นแขวนแล้วนะไม่ได้ขึ้นแขวนแล้ว คือคือขนาดสีขาวอะพี่มันใหม่มากอะมันสะอาดมากเลยอะพี่มันใหม่มันสะอาดมากจนมือเราดำไปเลยอะตัวนี้เป็นงานวินเทจจ้า วินเทจจ้าเป็นแนวน้องหมีจ้ะพี่น่ารักเนี่ย น่ารักมากทักไปขายด้วยงานน้องหมีจ้ะพี่วินเทจมากราคาถูกคุ้มเลยค่ะลูกค้าที่รอรายการนี้อยู่นะคะเพราะว่าคุ้มค่ะคุ้มค่าในการรอคอยค่ะพี่ เนี่ยบางตัวนะคะคือรู้เลยว่ามันยังเป็นงานใหม่อยู่เลยพี่มันเป็นงานใหม่อยู่เลยอะ ตัวนี้ก็ดีอยู่อะพี่ นี่นะ จีอยู่ค่ะ สีขาวสะอาดมากค่ะพี่สะอาดมากเลยอะงานดีมากค่ะ ใหม่ใหม่แบรนด์เยอะตัวนี้ก็ดีอยู่นะคะตัวนี้ก็ดีอยู่นะคะเนี่ย งานแบรนด์เยอะเลยเว้ยตัวนี้สีโคตรเข้มเลยอะ อืมเยี่ยมเลยเนี่ย สีเข้มมากเลยอะดิสีเข้มมากพี่อ่ะกระสอบลูกใหม่นะคะพี่ทักแชทมานะคะทักแชทมานะคะดูรีวิวกระสอบนี้แล้วโดนใจถูกใจรอชมรีวิวอยู่เห็นรีวิวเฮ้ยใช่เลยทักแชท แชทแอดมินบิ๊กจอเหรอจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเมื่อกี้แอดมินอันนี้บิ๊กจอเหรอเอาเร็ว อย่ามือสั่น อย่ามือสั่น อืมใช่มันแน่นมันแน่น เว้ยดูดิเข้มสะอาด confirm เลยค่ะเข้มสะอาดมาเอาบิ๊กจอนมาหน่อยเอาบิ๊กจอนมาหน่อยคืออะไรมันครบนะแต่มันใส่ไม่ได้มันแน่นบิ๊กจอนอะ วินเทจอะพี่สุดๆค่ะแล้วทำเป็นแนวแบบเหมือน carpenter พี่เนี่ยมี belt ด้วยนะคะแบรนด์ออกดีมากเฮ้ยน่ารัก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 มากใส่ได้ไหม
ไม่ได้
พี่หาพี่เจ้าของกระสอบหนูขอลองตัวนี้นะคะใช่หนูขอลองตัวนี้นะคะ
ก็สวยว่ะ มันก็ไป
เอาใส่แบบนี้ก็ได้เท่ดีเอานั่นหลวมอะ สมมติว่ามันพอดีก่อนนะอ่าสมมติว่ามันพอดีก่อนนะจริงๆเราก็ปรับลงมาอีกนะอ่าเดี๋ยวเราเอาออก เออมันก็ใส่หลวมเนาะอ่า ลายสวยมากเลยตัวนี้จริงๆมันต้องปรับอีกพี่นะเอาแค่นี้ก่อนกัน สีขาวก็จั๊วมากอ่ะดูดิขาวแบบขาวมากอะพี่ขาวมากจริงขาวสะอาดมากอ่ะ สุดๆอ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะดูดิสวยเข้มสะอาดนะอยากลองตัวนี้อ๋อตัวนี้มันขาสั้น น่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยพี่ มาดูแต่ตัว คือความใหม่นี่ใหม่จริงค่ะให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยความสะอาดแล้วขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ ขอตัวนี้เดี๋ยวเอาเอาเอาเห็นหน้าเลยไหม อันนี้ใช่ แล้วก็ติดติดใช่ไหม อ๋อแล้วก็กระดุมปึ๊บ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 ใส่เร็วใส่ ใส่ข้างเขาด้วยใส่เลย
ใส่
เอาไปอยู่อ่ะเอาดูหน่อยเดี๋ยวดูหน่อย
มันใส่ไม่พอดีตัวหรือเปล่า
เอาเอาแขนมา เอาเข้าไปเลยเออนั่นแหละ โหตึงว่ะนี่ไงได้ละได้แค่นี้จริง น่ารักนะเอวสูงนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันใส่ข้างเดียวพอละ เออใส่ข้างเดียว ใช่อันนี้มันเป็นกระดุมนะยังไม่ใส่เลยนะ ความที่ต้องลอง อันนี้ทำเป็นสไตล์ขาดนะเท่มากเลยอ่ะดิแล้วทำเป็นทรงคาโก้ด้วยเท่มากเท่มาก โอ้ยเนี่ยเป็นขาใหญ่พี่ขาใหญ่ค่ะขาบ้านขาใหญ่ค่ะพี่ขาใหญ่ น่ารักอ่ะน่ารักมาก สีขาวมันต้องใหม่มากจริงใหม่มาก งานนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะสวยอะ ดูดิสไตล์แบบแฟชั่นอะไรเงี้ยพี่ นี่ต้องแอบดูนะ ต้องดูนิดนึงนะคะใช่ข้างล่างแบบสวยข้างล่างคือสวยมากค่ะพี่ขาเจนนี่มาเลยนะ สวยมากพี่หนูว่าใครไม่จับรหัสนี้พลาดแล้วเนี่ยจริงๆนะคนคนที่แบบว่าขายแบบไม่ใช่ขายยังอยู่อะไรเงี้ย นะเพราะว่างานมันออกสวยมากค่ะโอ้พี่โอ้ยอยากจะลองอย่างเงี้ยใช่มันเป็นชุดเลยแล้วเป็นคลิปสวยอะเป็นทองเหลืองอะพี่ ตัวนี้ก็ จี ยู ค่ะพี่ค่ะ จี ยู ค่ะ โอ้ยแนวช่างแนวช่างพี่เอาไปหาลงไม้หมด อ๋อสวยสวยเป็นเป็นแบบนี้โอ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังสวยเลยอ่ารัด โอ้ยแนววินเทจใหม่ละนี่ว่าอะไรเนี่ยพี่จอนอีกแล้วอืม เนี่ยพี่แนววินเทจที่เป็นแบบทรง carpenter อะ World ผ้าสะอาดจริงๆค่ะผ้าสะอาดจริงๆเอามาต่อกันที่บิ๊กจอนตัวนี้ค่ะพี่บิ๊กจอนนี่ก็ บอกได้เลยว่าไม่ผลิตแล้วนะคะแล้วเป็นบิ๊กจอนอีกตัวหนึ่งนะคะที่เอาไปคัดเอาไปแยกเอาได้เลยเนาะเวลาที่แบบว่าเราเปิดได้งานแบบหัวหัวงานแบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยพี่สามารถที่จะเอาไปคัดหัวได้เลยจำนวนหนึ่งนับให้ว่าได้กี่ตัวเป็นหนึ่งนับให้ แต่แต่แต่ชอบตรงที่มันสะอาดมากเลยอะ ชอบตรงที่งานมันสะอาดมากแล้วสอบเบอร์หนึ่งเกรดเอพี่แล้วพี่ได้ขนาดหนึ่งร้อยกิโลในราคาที่แบบว่าแค่คือถ้าพี่ซื้องานงานอเมริกาเอ่อราคาเนี้ยสี่สิบห้ากิโล แต่อันเนี้ย ร้อยกิโลราคาเท่ากันโอ้น่ารักน่ารักนะสวยใช้ดีด้วยใช่พี่ใช้ดีมากพี่ใช้งานไม่ต้องกลัวเลยว่าพี่จะเจอไซส์ใหญ่ไซส์โอเวอร์อะไรเงี้ยมันเป็นแบบไซส์ปกติแบบกำลังดีเลยอะค่ะไม่เล็กไม่ใหญ่มีหมดแล้วทรงสวยผ้าสะอาดมากพี่แบรนด์ก็เยอะ สีเข้มนั้นเลยพี่สีเข้มสีเข้มสีแบบโอ้ยโคตรเข้มอะ เนี่ยดิเข้มเข้มพี่ขาก็บอกใหญ่เลยผู้หญิงใส่กันเยอะนะเนี่ยตรงแบบเนี้ยใส่กันเยอะมากเลยค่ะ จี ยู ใหม่อะ อันนี้ก็ จี ยู นะนี่ก็ จี ยู นะที่ถืออยู่เนี่ย เนี่ยนี่ก็ จี ยู ค่ะขอบางตัวอาจจะไม่ได้ติดนะคะ เดี๋ยวก็จะช้าอ่ะเดี๋ยวติดให้สักหน่อยละกันนี่นะคะรีบแคปรีบแคปมาได้เลยที่แจ้งร้านนี้ได้เลยนะรหัส เอฟ เจ เจ็ดสิบ นะคะตัวนี้ก็ จี ยู พี่ จี ยู วินเทจค่ะสีฟอกวินเทจ โอ้ยสวยอ่ะ จี ยู แล้วพี่ จี ยู แล้วค่ะน่ารักมากน่ารักมากอันนั้นน่ารักน่ารักโอ้ย น่ารักอ่ะเนี่ยเหมาะเลยค่ะ summer นี้ค่ะพี่เหมาะมากเลยค่ะ summer นี้ค่ะ เหมาะจริงๆเลยพี่ summer นี้ ลายหินขัดค่ะพี่ สีขาวนะโคตรโคตรโคตรสะอาด จี ยู ด้วยค่ะพี่ค่ะ จี ยู ด้วยสะอาดมากงานแบบไร้ที่ติเลยไม่มีตำหนิเลย ไม่แปลกใจเลยทำไมลูกค้าถึงชอบลูกค้าบอกว่างานดีมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะแล้วก็พอของถูกลูกค้าก็สั่งต่อผมก็เอ๊ะ คือปุ๊บไม่เคยได้เปิดเลยพี่ไม่เคยได้เปิดเลยงานตัวนี้นะไม่เคยได้เปิดเลยใช่หมดหมดอืม มีโอกาสได้เปิดนะดูดิ คือกระสอบสี่ห้ากิโลที่เราเปิดนี่ปุ๊บว่าติดตายเลยติดตายเลยอันนี้ใหม่กว่าเยอะไม่ไม่มีเปื้อนเลย ไม่มีเปื้อนเลยงานแบบไม่มีตำหนิเลย กระดุมแบบอย่างสวยอะกระดุมมันมีครบนะพี่นะเนี่ยทั้งสองฝั่งนะเนี่ยเนี่ยหนูขอแบบไม่ติดหรอกกันเพราะบางทีมันแน่นมากเลยมันช้า ดูความสะอาดของผ้าเลยพี่สะอาดจริงๆอะสะอาดจริงเลยอะ สะอาดมากเลยอะบางตัวไม่ใช่บางตัวหลายตัวเลยหลายตัวเลยที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหูก็ไม่ใช่รางกระดุมยังยังไม่เจาะใช่ค่ะยังไม่เจาะนี่นะคะคือมันอยู่ครบนะอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะต้องขออภัยอันไหนติดได้ก็จะติดค่ะ สวยมากค่ะพี่ขาสวยมากเดี๋ยวจำนวนหนูนับให้แล้วเรามาเฉลี่ยกันว่ามันตกตัวละเท่าไหร่เป็นหนูว่าถูกราคาถูกเพราะว่าขนาดกระสอบมันได้ตั้งร้อยโลพี่โอ้ยงานวินเทจสีโคตรเข้มเลย สีเข้มมากสีโคตรเข้มเลยเข้มมาก เข้มแบรนด์ดี แบรนด์ดีสีเข้ม ไซส์สวยราคาโดนค่ะโอ้ มาไวๆมาไวๆนะคะอ่ะ มาไวๆ โอ้ตัวนี้ก็สวยนะไอ้ที่ยืนอยู่นานนี่คือใส่อยู่ใช่ไหม สวยมากอะสวยมากเลยสวยมากเลยสวยมากอ๋อ ใส่น่ารักใส่น่ารักนะ อันนี้เหมือนกันเอาลายเหมือนกันแต่คนละยี่ห้อกันใช่คนละยี่ห้อกัน เนี่ยเป็นแนววินเทจเลยพี่แนววินเทจ ข้างล่างยังแบบว่าเข้มอีกเยอะเลยค่ะเข้มแบบเข้มมากนี่ไม่ใช่สีดำเลยนะสีเข้มนะคะสีเข้มเลยอ่ะเข้มมากเลยพี่ฮะโอ้โหสวยโอ้พี่ตัวนี้ตัวนี้แปดเก้าร้อยขายได้เลยค่ะเป็นงานวินเทจกระดุมทองเหลืองค่ะพี่กระดุมทองเหลืองค่ะ คือถ้ามันเป็นกระสอบที่มันเป็นเอียมกีนะคะลีกระดุมทองเหลืองนะตัวนี้งานวินเทจเลยค่ะพี่ อืมโคตรวินเทจเลยอ่ะดีอ่ะอ่ะมาดูกันต่อพี่ ดูให้จบในกระสอบลูกนี้กันไป สวยโอ้ยเอ็ดวินอีกแล้วอ่ะเอ็ดวินอีกแล้วเอ็ดวินอีกแล้วค่ะ นะเอ็ดวินบิ๊กจอนลีสุดๆค่ะ จี ยู ซี เค อ่ะมาแล้วทำไมอ่ะ นะอ่ะมาดูกันต่อพี่นะเหลืออีกครึ่งนึงอ่ะ ว่าตัวนี้ก็งานวินเทจค่ะพี่โอ้ได้งานวินเทจมากเลยอ่ะคือทรงแบบนี้พี่สามารถที่จะขายได้ผู้ชายผู้หญิงขายได้ผู้ชายผู้หญิงเลย อืมนี่โอ้ยงานวินเทจแต่โคตรสวยอ่ะเลย มันสะอาดมากอ่ะ อืมผ้าใหม่มากเลยอ่ะตัวนี้ถอดได้สามารถจะใส่เป็นกางเกงก็ได้ใส่เป็นเอี๊ยมก็ได้ โอ้สีมันเข้มมากเลยอ่ะสีเข้มมากเลยไม่แปลกใจที่ลูกค้าแบบชอบมากเลยก็มันสวยจริงๆอ่ะพี่สวยจริงเลยอ่ะตัวนี้อะไรนะอยากจับตัวนี้มาก
อะไร
เอออยากจับมากเลย อืม อ่านั่นนั่นนั่นอ่ะน่ารักนะมันมีสายอยู่นะคะมันก็เลยทำให้ชุดดูด้วยนี่ไปนะที่ขยายสายออกได้ สวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยพี่ งานดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ งานใหม่งานสะอาดงานสวยงานไม่มีตำหนิเลยคือดีไปหมดเลยอ่ะตอนนี้กระดุมทองเหลืองอีกแล้วมันต้องเป็นอะไรสักอย่างอ่า นี่อีกแล้วค่ะ ใช่โอ้กระดุมทองเหลืองนี่เป็นงานวินเทจนะจ๊ะหายากมากนะจ๊ะ หาซื้อในช็อปไม่ได้นะจ๊ะหนูไม่ใส่แล้วกันนะพี่นะนี่นะเห็นไหมกระดุมทองเหลือง เนี่ยทั้งสองฝั่งนะคะอยู่ครบนะอยู่ครบเลยนะคะเนี่ยรีวินเทจค่ะพี่ที่สุดเลยมีกี่ตัวแล้วเนี่ยงานวินเทจเนี่ยเอ็ดวินไหมหรือ something something ค่ะพี่โอ้โหนี่มันอยู่ด้านล่างนะมันอยู่ด้านล่างนะพี่นะ อืม something ค่ะพี่เป็นไงแต่ละตัวสุดยอด ใหม่ทั้งนั้นเลยนี่ยังไม่จบเลยพี่ข้างล่างยังไม่จบเลย คืองานแบบเป๊ะมากอะสะอาดมากสะอาดมากเลยอะโอ้ได้เป็นเยอะขนาดนี้ก็คุ้มแล้วอะ เนี่ยแนววินเทจแนวคล้ายๆเหมือนแบบเอี้ยมหมีเอี้ยมทรงช่างอะไรเงี้ย สวยมากเลยอะสวยมาก งานแบบ เขาคัดแยกงานได้ดีนะคืองานของฟูจิยาม่าพี่พี่ไม่ต้องกลัวเลยว่า ในแต่ละรอบอะงานมันจะไม่เป๊ะอะไรเงี้ยงานเขาเป๊ะทุกรอบค่ะขากระบอกใหญ่เลย งานเขาเป๊ะทุกรอบเลยอะอ่ะ ใหม่ๆเลยบางตัวนี้รังกระดุมไม่ได้เจาะเลยพี่ความใหม่จริงๆอะความใหม่จริง อืม สวยทุกตัวเลยพี่สวยทุกตัวเลยโอ้โห สวยๆอะสวยๆอะ โอ้ย จี ยู นี่เยอะมากนะขาสามส่วนก็เป็นงานเดิมนะคะ มาดูกันที่ จี ยู ก่อนค่ะ โอ้ยด้านล่างสวยเยอะเลยอะเราเราต้องตัดให้หมดดิโอ้ยโอ้ด้านล่างสวยเยอะเลยอะดิเข้มๆแล้วมันเป็นยีนทั้งกระสอบเลยอะแบบ เนี่ยดูความเข้มดิ โอ้โหโคตรใหม่เลยอะโคตรใหม่เลยพี่ สีเข้มนะนายแอดมินใหม่แล้วค่ะแอดมินกระดุมหัวอีกแล้วค่ะโอ้โห โอ้ยน่ารัก โอ้น่าดิใหม่ๆนั่นเลยอะดิโอ้โหพี่แล้วเป็นขาใหญ่มาก อันนี้เอาไปขายกันนะข้างบนข้างบนว่ากันโอ้โคตรสวยอะ โอ้เข้มมากเลยอะภาพใหม่สะอาดมากเลยอะ ดูดิงานคือใหม่มากเลยพี่ไม่ได้เตะงานเด็กยีนสั้น เนี่ย งานแทบจะหาจุดเปื้อนไม่เจอเลยอะอันนี้ จี ยู นะคะ จี ยู จะเอามาเลยไม่เป็นไรรู้ถือเอาได้ ตัวนี้ก็งานวินเทจค่ะโคตรสวยนะคุณเด็กโคตรสวยมากเลย อ๋อขาบานนะขาใหญ่เนาะอืมเนี่ยขาใหญ่ๆพี่โคตรสวยอะ โอ้ยจะเข้มไปไหนจะเข้มไปไหนอะเข้มมากอืม เข้มมากอะ อ่ะพี่นับจำนวนเลยนับฝั่งนี้มาไว้นี่เออนับจำนวนเลยเดี๋ยวกูยกที่เหลือต่อจะได้ไม่ช้าเดี๋ยวลูกค้าก็จะได้แบบเนี่ยพี่สุดๆสุดๆสุดๆค่ะความแบบขาใหญ่ๆ สไตล์แบบวินเทจมากค่ะ ตัวนี้ก็ จี ยู ค่ะพี่ จี ยู ขาใหญ่ค่ะ อ๋อ Carhartt Carhartt ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีในกระสอบญี่ปุ่นพี่มีก็อาจจะน้อยค่ะพี่น้อยเพราะว่า Carhartt ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานอเมริกาค่ะพี่ งานญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอ่า Lee Wrangler Something Boxun Edwin จี ยู Uniqlo ซี เค Gap อะไรพวกเนี้ยค่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ Carhartt มีน้อยมากพี่ถึงจะเจอก็อาจจะแล้วแต่กระสอบอะไรเงี้ยโอเคสั้นสองตัวอืมเอาไปนับต่อเลยนับวางกองนี้เลย อ่านี่เลยพี่จ๋าแคปมาเลยนะรหัส เอฟ เจ เจ็ดสิบ นะคะอืม เอฟ เจ เจ็ดสิบ จ้ากระสอบญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโลพี่หนึ่งร้อยกิโลค่ะคุ้มมากๆเลย โอเคลูกค้าที่ต่อไปหนูขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะลูกค้าเพจเฟซบุ๊กสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้ กางเกงสเวตเตอร์มีขายปลีกบ้างไหมไม่มีจ้าขายยกกระสอบจ้า โอ้ได้เยอะนะได้เยอะนะ กระสอบหนึ่งอันนี้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมกระสอบงานอเมริการาคาเท่ากันแต่ได้แค่แปดหกสิบเจ็ดสิบตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวเยอะเลยอ่ะคุ้มมากเลยเฉลี่ยตัวเท่าไหร่ โอ้สี่สิบบาท โอ้ลีเอ็ดวิน ห้าหกตัวนั้นนะได้จะเกือบราคากระสอบแล้วอ่ะโอเคพี่ขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ